เคยไหมที่เจอใครบางคน แล้วรู้สึกว่าเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน หรือบางคนที่เข้ามาแล้วเปลี่ยนชีวิตเราทุกอย่าง ไม่ว่าจะดีหรือร้าย คนเหล่านั้นเข้ามาเพราะกรรม ไม่ใช่เพราะความบังเอิญ กฎของกรรมไม่มีคำว่าบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนมีเหตุและปัจจัย คนที่เดินเข้ามาในชีวิตเรา เพียงแค่ผ่านมา หรืออยู่ด้วยกันยาวนาน มีกรรมผูกพันกัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ความสัมพันธ์ที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ลูกเพื่อน หรือแม้แต่ศัตรู มีรากเหง้ามาจากอดีตชาติ กรรมไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นผลของการกระทำ คนสี่ประเภทที่เราเจอในชีวิต หนึ่ง คนที่มาให้บทเรียน เช่น คนที่ทำให้เราเสียใจ หลอกลวง หรือทำร้ายเรา คนเหล่านี้ทำหน้าที่กระตุ้นให้เราเติบโต ผ่านความทุกข์ ไม่ใช่เพื่อให้เราเกลียด แต่เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องการปล่อยวาง สอง คนที่มาให้บุญ บางคนเข้ามาทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ให้โอกาสเรา ให้คำแนะนำ เหล่านี้คือบุญสัมพันธ์จากอดีตชาติที่ส่งผลมาถึงปัจจุบัน สาม คนที่มาเป็นคู่กรรม ความรักที่ลุ่มหลง ทรมาน อาจจะไม่ใช่พรหมลิขิต แต่เป็นกรรมเก่า เราคิดว่าเขาคือคู่ชีวิต แต่แท้จริงอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบคนรัก สี่ คนที่มาเพื่อจากไป บางคนเข้ามาเพียงชั่วคราว แล้วจากไป สิ่งเหล่านี้ล้วนมีเหตุ ถึงจะเป็นระยะเวลาสั้น แต่ผลกระทบอาจจะลึกในใจยาวนาน แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นกรรมเก่า ถ้าคุณเจอใครแล้ว รู้สึกผูกพัน หรือไม่สบายใจตั้งแต่แรกพบ จะเกี่ยวข้องกับกรรมเก่า ถ้าความสัมพันธ์ที่ทำให้เราทุกข์ควบคุมไม่ได้ ให้รู้ว่าเป็นกรรมที่ต้องเรียนรู้และปล่อยวาง ถ้าคนนั้นเข้ามา แล้วชีวิตเราดีขึ้น ให้รู้ว่าเป็นผลของบุญเก่าที่กลับมาตอบแทน แล้วเราจะทำอย่างไร เมื่อรู้ว่าเป็นกรรม หนึ่ง ไม่อาฆาต ไม่ยึดติด เราทำได้เพียงเรียนรู้ ปล่อยวาง และให้อภัย เราต้องไม่สร้างกรรมซ้ำอีก สอง ใช้เมตตา สวดมนต์แผ่เมตตา ให้กับคนที่เคยมีกรรมร่วมกันมา ให้แผ่เมตตาทุกวันก่อนนอน สาม สร้างกรรมใหม่ที่ดี เมื่อรู้ว่าเราหนีกรรมไม่พ้น ก็สร้างความดีให้มาก เพื่อเป็นบุญในภพหน้าและช่วยชีวิตในปัจจุบัน ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราโดยบังเอิญ ทุกความสัมพันธ์คือบทเรียน ทุกการพบคือกรรมเก่า แต่เรามีสิทธิ์เลือกที่จะตอบสนองกรรมแบบใด จะสร้างกรรมใหม่แบบไหน